สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้ก็ เดี๋ยวเราจะมารีวิวเกี่ยวกับของเล่นที่ผมได้มาในรอบนี้นะครับ ก็คือสถานที่ก็จะเป็นร้านโกดังขายสินค้าของเล่นนะครับ เป็นสินค้าที่มันหลุดมาจากเอ่อพวกตามห้างหรือตามร้านมันว่าเป็นว่าคลังสินค้าที่มันเป็นแบบ สินค้าค้างสต็อกกันละกันนะครับ ทีนี้เนี่ยของพวกนี้คือของใหม่หมดนะ เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูเป็นทีละตัวไป เดี๋ยวผมจะคลิปนี้เดี๋ยวผมทำรถตัวนี้ก่อน ฉะนั้น เรือกับเบเบตขออนุญาตยกไปก่อนนะครับ เอาละเรามาเจาะแค่ตัวรถคันนี้นะครับ มันเป็นรถสเกลหนึ่งต่อสิบแปดนะครับ เป็นเหมือนเป็นบิ๊กฟุตนะ สมัยก่อนเนี่ยมันจะมีรถทรงนี้ของเคียวโชนะครับ ที่เป็นตัวมินิแซดแต่เป็นบิ๊กฟุตนะนะ อ่า อันนี้เหมือนจะก๊อปปี้มามั้งผมไม่แน่ใจ เดี๋ยวเรามาดู detail ข้างในแล้วกันนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะ เราต้องมี คัตเตอร์ แต่ว่าช่วงนี้ผมอาจจะไม่ได้ใช้คัตเตอร์นะ แกะกล่องใช้อันนี้แทน เพราะว่านิ้วเจ็บอยู่นะครับ หย่องแหละเรื่องเรื่องโดนคัตเตอร์บาดมือ อ่า โอเค กล่องมันจะเหลืองๆหน่อยนะ เพราะว่ามันเก่า แต่ของใหม่นะ แต่ว่ามันเป็นของค้างสต็อกนะครับ อ่ะดูกล่อง เมื่อก่อนมันน่าจะมีแบบพลาสติกตรงช่วงเนี้ย แต่เหมือนจะไม่ มันจะหลุดออกไปแล้วมั้ง ตัวนี้จะมีสองสีนะครับ เหลืองแดงนะ ผมได้มาเป็นสีแดงนะครับ รีโมทจะเป็นแบบกล่องนะครับ แล้วก็ เหลือง อ๋อ มันมีลงทรงจิ๊บด้วยนะ ไม่ทันสังเกต อ๋อ มีสีฟ้าตรงนี้ด้วย เออว่ะ คือผมเห็นมา มันมีเหลือแค่คันเดียวไง นอกนั้นมันก็ ออกเป็นของเล่นตลาดนัดซะส่วนใหญ่นะ ก็เลย เฮ้ย เห็นอันนี้ดูเข้าท่าอยู่ ขึ้นเป็น สี่สิบเก้า เมกะเฮิรตซ์นะครับ ในกล่องจะโชว์ว่าใช้แบต เก้า โวลต์ กับแบต เขาเรียกอะไรนะ เอ เอ สี่ก้อนนะครับ เอ่อ เป็นโช้คอัพ สี่ตัวหน้าหลังนะ แล้วก็ฐานจะใส่ที่ฝาด้านข้างนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูของจริงกัน ก็เป็นอันนี้ครับ อ่ะ ฐานในกล่อง ไม่มีมั้ง ไม่ ไม่น่าจะมีให้มานะ เราจะต้องซื้อฐานเองนะครับ ส่วนแบตก็จะเป็น เอ เอ ทั่วไปนะ แบบนี้ก็ได้นะครับ หรือว่า ถ้าใครเล่นคือเล่นเล่นบ่อยอะไรเงี้ย ผมก็แนะนำว่าควรจะมีอย่างน้อยก็เป็นถ่านชาร์จนะครับ แบบนี้ เห็นไหมอ่ะ นี่อย่างนี้นะครับ ซึ่งเจ้าถ่าน เอ เอ ทั่วไปเนี่ย ราคาแพ็คหนึ่งก็หลักสิบนะ ถ้าเป็นอะคาไลที่มันราคาสูงหน่อยก็แพ็คหนึ่งก็สี่สิบบาทโดยประมาณ สี่สิบบาทคือมันจะได้แค่สองก้อนนะนะ แต่ถ้าแบบเป็นเป็นถ่านชาร์จเลยแบบนี้นะครับ ก็จะคุ้มหน่อยเพราะว่าแต่เราต้องมีเครื่องชาร์จไง แต่ถ้าเล่นบ่อยๆ ผมจะแนะนำให้ใช้ถ่านชาร์จนะครับ มันจะ คุ้มค่ากว่าไม่ต้องซื้อบ่อยๆ ในกล่องก็จะมี รีโมทมาให้นะครับ มีเสาอากาศ นี่ แบบนี้นะครับ อันนี้เป็นเสามันเป็นตัวเมียนะ บางรุ่นอาจจะเป็นเสาแบบตัวผู้มาให้นะครับ ก็จะใส่ตรงนี้ สมัยนี้อาจจะไม่ค่อยมีแล้วนะครับ ที่รีโมทใช้เป็นก้อนสี่เหลี่ยมแบบนี้ อาจจะใช้เป็นทรงกลมกันหมดแล้ว ตัวรีโมทไม่มีสวิตช์นะครับ โชว์ว่า สี่สิบเก้า เมกะเฮิรตซ์นะ ไม่มีสวิตช์นะครับ เพราะนั้นกดแล้ว ไม่รู้เหมือนกันว่าระบบทำงานไหม เดี๋ยวต้องมาดูที่ตัวรถนะครับ อืม เก็บนานจัด ไอตัวโฟมของกล่องมันละลายติดกับเสาเลย แล้วก็ อ่า อันนี้เสา เป็นท่อหุ้มเสาอากาศนะครับ ในกล่องก็มีแค่นี้ หมดละ โช้คอิสระสี่ตัวนะครับ แบตจะใส่ฝั่งนี้ แล้วก็น่าจะใส่ฝั่งนี้อีกสองก้อน จริงๆมันก็ไม่ได้แกะยากหรอก แต่ผมเกรงผมกลัวไม่หัก เฮ้ยหรือมันใส่ยากจริงวะ อ๋อ ปลดจากข้างบนง่ายกว่าเว้ย อ่ะ โอเคมาต่อ ก็จะใส่ฐานสองฝั่งครับ ฝั่งละสองก้อนนะ โช้คก็ยุบตัวได้ปกตินะ ซ้ายขวา มอเตอร์ น่าจะเป็นไซส์หนึ่งสามศูนย์นะครับ ยางข้างในเป็นเป็นยางนิ่มนะครับ ก็ยังกดได้อยู่นะ แต่ฝั่งนี้ค่อนข้างแข็งกว่า อีกฝั่งหนึ่งจะนิ่มกว่านิดหน่อย เอาละ อ่ะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาลองเทสใส่แบตดูนะครับ นี่ใส่ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็ สองก้อนปึ๊บ โอเค เสียบฝาหน่อย สวิตช์ปิดเปิดด้านล่าง โอเค เออ ติดนะ เดี๋ยวนะ เดินหน้า ถอยหลัง คือรีโมทแบบทรงสี่เหลี่ยมเนี่ยผมไม่ค่อยได้ใช้ ผมไม่ค่อยชินมือนะครับ อันนี้เดินหน้า ถอยหลัง เดินหน้า เลี้ยว เลี้ยวขวา ขอใช้เครื่องมือเพิ่มนะครับ อันนี้ดีกว่า เฮ้ย มันวางได้ปะวะ วางไม่ได้นะครับ เดี๋ยวหาอะไรเป็นอะแดปลงไปดี ได้ไหม ไม่ได้ คือมัน อ่ะ อย่างนี้ดีกว่า นี้เลี้ยวซ้าย ใช่วะ อ๋อโทษ อันนี้เลี้ยว เลี้ยวขวา เลี้ยวขวา อ่า อันนี้เลี้ยวซ้าย อันนี้เดินหน้า ถอยหลัง ประมาณนี้นะครับ เออ ประมาณนี้นะ ส่วนตัวนี้ก็เป็นเสาอากาศนะครับ คือมันเป็นตัวหุ้มเสาอากาศตัวนี้อีกทีหนึ่ง วิธีการใส่ก็ร้อยสายเข้าไป แล้วก็เสียบ อืม อุ๊ย เสียบไม่เข้าว่ะ อ๋อโอเคได้ละ ประมาณนี้นะครับ ก็ใส่เสาอากาศแบบนี้ หน้าตารถก็จะประมาณนี้นะครับ มันก็วิ่งได้นะมันก็เล่นได้อะเหมือนตามเหมือนเหมือนสมัยก่อนที่มันเคยวิ่งได้นะ เลี้ยวแรงมากมอเตอร์นี่ดึงแรงมากเลยเวลาเลี้ยว เลี้ยวที่ดังปักดังปักเลย แต่ถ่านไม่ได้ชาร์จไว้นะครับมันก็อาจจะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ โอเคเห็นชัดไหม ประมาณนี้นะซ้ายขวา นี่ซ้าย ขวา ถอยหลังเดินหน้า ประมาณนี้นะครับอยากให้แรงก็คงต้องไป modify เพิ่มเอา แต่เป็นรถที่วิ่งดีนะสมัยก่อนผมเคยเล่นอยู่ตัวนี้ก็วิ่งดีนะแล้วก็โมไม่เยอะ อืม มีกันยกข้างหลังมาด้วยนะครับตัวนี้ อ่า เมื่อก่อน ผมได้มาแพงมากนะเมื่อก่อนห้าหกร้อยเลยนะ คือสมัยก่อนถ้าย้อนไปประมาณสัก เกือบเกือบยี่สิบปีได้ยี่สิบปีดิเออประมาณยี่สิบปีที่แล้วเงี้ยรุ่นนี้ก็น่าจะขายดีนะแล้วก็ ราคาตอนนั้นก็ราคาก็แรงอยู่ หกเจ็ดร้อยไงเนี่ย แต่ตอนนี้ราคามันหกเจ็ดร้อยมันก็ไม่ได้แพงไง คือตอนนั้นค่าแรงขั้นต่ำมันร้อยกว่าบาทเดี๋ยวนี้มันสามร้อยกว่ามันมันมันต่างกันเยอะไง อ่ะโอเคคลิปนี้ก็เดี๋ยวจะยาวไปครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาแค่นี้แหละสำหรับคันแรกนะครับ ที่ได้มาเป็นสเกลหนึ่งต่อสิบหกนะครับขับเคลื่อนสองล้อหลังนะ อ่าใช้ถ่านสี่ก้อนนะครับตัวนี้ ก็ถ้าใครอยากจะเล่นตัวนี้ก็เล่นได้นะ จริงๆตัว Bigfoot Mini Bigfoot เนี่ยถือว่าจัดว่าเป็นรถที่ ถ้าถ้าผมให้คะแนนผมให้คะแนนตัวนี้สูงกว่ารถกระป๋องนะ เพราะว่ารถกระป๋องเนี่ยรถมันจะเตี้ยเวลาเล่นพื้นบ้านพื้นถนนอะไรอย่างเงี้ยมันมันต้องเรียบๆอะถ้าไม่เรียบจริงมันเล่นยากนะครับอันนี้มันเป็น Bigfoot ใต้ท้องรถเนี่ยมันสูงนะ มันค่อนข้างจะเล่นง่ายกว่า เดี๋ยวให้ดูใต้ท้องรถนะครับ เห็นไหม นี่ใกล้ๆเลย ค่อนข้างสูงนะครับจาก ที่มันถ้าขึ้นจากพื้นมา ถ้าเทียบกับรถกระป๋องแล้วเนี่ยมันเตี้ยไอ้รถกระป๋องมันจะเตี้ย ไอ้นี่มันสูงกว่าค่อนข้างมากนะครับเล่นง่ายกว่า คือมันลุยง่ายกว่าเล่นง่ายกว่า ประมาณนี้นะครับ ไซส์นี้เดี๋ยวนี้ยังมีขายอยู่นะ แต่ว่าอาจจะต่างฟังก์ชันไปอะไรไปก็แล้วแต่นะครับ แต่จัดว่าเป็นสเกลที่น่าเล่นนะ ประมาณหนึ่งต่อสิบหก หนึ่ง สิบแปด อะไรเงี้ย rate ประมาณนี้ด้วยเป็นบิ๊กฟุต ก็เล่นได้ครับ แล้วก็สามารถ modify ได้ อันนี้ก็อาจจะเปลี่ยนแค่แบต LiPo เดี๋ยวก็เล่นได้ละ เนี่ยเอาอะไรแบต LiPo ตัวนี้ก็ได้ คือเราอาจจะไม่ไปยุ่งกับห้องนี้นะครับ แต่เอาสายไฟที่อยู่ข้างใน สายไฟที่อยู่ในนี้นะ อ่า มาทำเป็นปลั๊กแล้วก็เสียบกับตัวนี้ แล้วก็เอาตัวนี้ซ่อนไว้ด้านใน แบบนี้นึกออกไหมครับ เนี่ยได้แล้ว ถ้าอยากให้สวยหน่อยก็ทำกล่องเข้ามาเก็บนะครับ อาจจะเก็บไว้ด้านหลังตรงนี้ก็ได้นะ อืม มัน มันให้มันแบบดู ดูเก็บงานหน่อยก็ได้อะไรเงี้ย มัน มันพอทำได้แหละนะครับ ด้วยแบตสองเซลล์เนี่ย คือมันออกไฟออกเจ็ดโวลต์กว่า ตัวนี้มันแบตแค่หกโวลต์นะ ไอ้นี่มันเจ็ดโวลต์ ไอ้นี่มันแรงกว่าแน่ๆ ใส่ตัวนี้ไปวิ่งแรงแน่ๆ แต่ว่าทนไหมก็ ก็ตามอายุตามสภาพนะครับ ถ้าพังก็อาจจะเปลี่ยนแผงวงจรของพวก ดับเบิลยู แอล Toy มาใส่นะ โอเค คลิปนี้เดี๋ยวจะเว่นเวอร์ยาวเกินไปนะครับ ถ้าใครชอบสไตล์รถเล็กๆแบบนี้นะ กดพิมพ์ไว้นะครับ เดี๋ยวผมหามาให้ดูอีกนะ มันค่อนข้างจะมีเยอะแหละ แต่ว่ามันต้องไปรื้อ เพราะว่าโกดังเขาไม่เป็นระเบียบ ไม่ ไม่ได้จัดไม่อะไรนะ มันต้องไปรื้อ เพราะว่านี้เวลาผมไปทีนึงก็ใช้เวลาวันหนึ่งอะไรเงี้ย ได้ของมาก็ไม่กี่ชิ้น เพราะว่ามันต้องเข้าไปรื้อจริงๆครับ บางทีมัน มัน มันปนกันมั่วอะไรเงี้ย อ่ะ คลิปนี้ก็ใครก็ก็กดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากกดติดตามด้วย อยากดูรถตัวไหนต่อ อยากจะดูรถรุ่นไหนอะไรไงก็พิมพ์ไว้นะครับ เดี๋ยวผมลองหามาให้ดูนะครับ แต่หลักๆยังบอกก่อนนะว่าถ้างบมันไม่สูงนะ โอเคครับ ขอบคุณนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอคลิปใหม่ครับ